จากนั้นเมื่อ อ่า เรา รอ ที่ล้างน้ำไปแห้งนะคะ เราก็จะใช้สำลีนะคะ สำลีก้อนเนี้ยนะคะ เช็ดไปนะคะ เช็ดไป ให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมเขียน จากนั้นนะคะ เราก็วางทิ้งไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำน้ำยาหรดานนะคะ สีเหลืองนะคะ ใช้สีเหลืองโปสเตอร์นะคะ น้ำยา เอ้ย น้ำฝักส้มปล่อยนะคะ แล้วก็กาวกระถินนะคะ จะลังเท นี่มันกาวหรือเปล่าวะ อ้าว เป็นกาว เอ่อ โทษทีนะสารตัวนี้เป็นกาว เขาเรียกกาวอะไรนะ ตัวหนึ่ง กาวมะขามป้อมนะคะ ใช้แทนกาวกระถินได้นะคะ ใส่กาวลงไปนะคะ ใส่น้ำฝักส้มปล่อยลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ คน เนื่องจากอาจารย์น่ะ ผสมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องรอสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ในการที่จะทำให้ หรดานของเก่าเนี่ยค่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันละลายนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปตั้งแต่ตอน เริ่มต้นตั้งแต่การทำ ลูกประคบเลยนะคะ แล้วก็ถึงตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นการเขียนลายรดน้ำเลยนะคะ